สวัสดีค่ะทุกท่านสิรีแอดมินเพจ About Myanmar นะคะ และในวันนี้เนี่ยสิรีกำลังจะไปงานแต่งของแฟนคลับสิรีนั่นเองค่ะ เอาจริงๆที่พม่าเนี่ยงานแต่งสิรีนับครั้งได้เลยว่าสิรีไปมากี่ครั้งนะคะ รอบนี้เนี่ยจะจัดที่ไหนนะ ที่วัดนะคะ แต่สิรีไม่แน่ใจว่ามันเป็นวัดแบบไหน วัดที่แบบว่านั่งที่แบบมีงานแต่งแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ สถานที่ที่แบบว่านั่งบนพื้นหรือว่ามีเก้าอี้ให้นั่งอะไรอย่างงี้สิรีก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอย่างแรกเลยก็คือ พอเราได้รับบัตรเชิญแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูที่ว่าที่ไหนอะไรยังไง เสร็จปุ๊บ เราต้องเตรียมอะไรคะ เราต้องเตรียม เขาเรียกว่าอะไรนะ เงินอะไรอะสิริจำไม่ได้อะภาษาไทยโอ้หน้าซองเนี่ยเราก็ต้องเขียนชื่อตัวเอง แล้วก็เขียนชื่อคนรับนะคะ ก็คือชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว ตอนนี้สิริก็นั่งรถไปอยู่นะคะ ไปดูกันค่ะว่างานเนี่ยจะเป็นยังไงสิริก็ไม่รู้เหมือนกัน ประเด็นคือไม่ได้เตรียมชุดสำหรับงานนี้มานะคะ เพราะว่าไม่ได้รู้ล่วงหน้า แล้วตอนแรกเนี่ยสิริจะใส่อีกชุดหนึ่งเป็นชุดเดรสธรรมดาสีขาว แล้วพอเสร็จแม่บอกว่าเชยมากเหมือนหนูจะแต่งไปตลาด เอ้าโอเค เขาก็เลยเลือกชุดนี้ให้นะคะ แล้วมันเป็นสีดำแต่ว่ามีลายนิดๆหน่อยๆถามแม่ชุดสีดำโอเคเหรอ แม่บอกได้ไม่เป็นไร นี่ก็แบบไม่อบอุ่นใจก็เลยแบบว่าเอาสูทอันนี้มาด้วยนะคะถึงแล้วค่ะ อันนี้สิริให้ถุงเงินไปแล้วนะคะ แล้วก็แลกกับอันนี้ ต้องให้ต่ออ่ะ นี่ค่ะเจ้าสาว เจ้าสาวนี่อ่ะไปไปไปใหญ่ใหญ่ใหญ่โอเค โอเค ใหญ่ใหญ่โอเคฮัลโหลตัวอย่างว่าตาบาเดอันนี้เจ้าบ่าวค่ะ สังเกตอะไรไหมคะ ส้มและส้มโถเจ้าสาว ตอนนี้ก็ออกมาจากงานแต่งแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคืองานนี้เริ่ม9โมง แต่ว่าก่อน9โมงเช้าเนี่ยมีการทำเขาเรียกว่าอะไรอะ เชิญพระสงฆ์มาสวดมนต์เหรอสิริเรียกไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะคะหรือเขาเรียกว่านิมนต์ พอเสร็จปุ๊บก็เชิญคนอื่นๆ แขกคนอื่นๆเข้ามากินข้าวแค่นั้นนะคะ แล้วในช่วงที่กินข้าวก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวสิริจะพูดว่านางเอกกับพระเอกอีบ้าอะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยเขาก็ต้องเดินไปรับแขกทีละโต๊ะถ่ายรูปคุยนู่นนี่นั่นก็ไปตามทีละโต๊ะทีละโต๊ะนะคะ แต่ว่าคือพอสิริเข้าไปเนี่ยไม่ใช่แค่สิริแขกทุกคนที่เข้ามาเนี่ย เจ้าสาวหรือไม่ก็เจ้าบ่าวเนี่ยเขาจะออกมาต้อนรับ แล้วก็เอ้ยสวัสดีค่ะขอบคุณที่มา แล้วก็อ่ะนั่งตรงนี้ได้นะ หรือนั่งนู่นอะไรประมาณนี้ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะเป็นคนพาไปที่นั่งนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการแต่งแบบ traditional ของพม่านะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการแบบว่าโยนดอกไม้รับดอกไม้อะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่มี ก็นั่นนะคะจบไปแล้วนะคะกับคลิปงานแต่งในประเทศพม่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจ้าจ้า